ผู้รับเหมาดวงเฮง รับ สิบสอง ล้าน แม่ค้าลอตเตอรี่มาให้โชคถึงบ้านเพิ่งซื้อเมื่อเช้า หวยออกเป็นเศรษฐี ผู้รับเหมาดวงเฮงรับ สิบสอง ล้าน แม่ค้าลอตเตอรี่มาให้โชคถึงบ้าน เพิ่งซื้อเมื่อเช้าหวยออกเป็นเศรษฐี ญาติพี่น้องแห่ยินดี วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านเลขที่ สิบห้า บ้านสำโรง หมู่ สี่ ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นบ้านของนายสมาน บุตรศรี อายุ ห้าสิบสาม ปี พบว่าบรรดาญาติพี่น้อง รวมถึงชาวบ้านต่างพากันมาร่วมผูกข้อไม้ข้อมือ แสดงความดีใจกับนายสมานที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมายเลข สาม สี่ ห้า สาม สอง สี่ สอง ใบ รับเงินรางวัล สิบสอง ล้าน กลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงขึ้นมาทันที ทราบว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้ขณะที่กำลังจะออกไปทำงานตามปกติ ได้มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาขายให้ที่บ้าน ตนก็เลยลองซื้อเสี่ยงโชคดู เป็นเลขที่ชอบ ไม่ได้ฝันหรืออะไร และพอหลังหวยออกตอนเย็น จึงทราบว่าตนถูกรางวัลที่หนึ่ง ดีใจมากทำอะไรไม่ถูก จึงพาภรรยาและลูกสาว ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน ที่สภ.ศรีขอรภูมิ ต่อมาชาวบ้านและญาติพี่น้องที่ทราบข่าว ต่างก็ได้พากันมาร่วมแสดงความยินดีกับตน ส่วนเงินรางวัล หลังจากได้ไปขึ้นเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตนจะนำไปใช้หนี้ก่อนเป็นอันดับแรก ที่เหลือก็ส่งลูกเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ส่วนเงินที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น โดยตนก็จะยังทำอาชีพรับเหมาต่อไปเหมือนเดิม ทำตัวตามปกติเช่นที่ผ่านมาต่อไป